เอาอีก เอาอีกลูก มันไหมมันไหมลูก มันไหม มันไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหมฮะ มันเปล่าเอาอีกเปล่า เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก ว้าย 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 โอ้โหโอ้โห10 เดือน 7 วัน มันหยดติ๋ง ฮะ10 เดือน 7 วันทำอะไรได้บ้าง นอกจากเป่าสะดือแม่ฮะ ตั้งไข่ ตั้งไข่ได้เท่าไหร่5 วินาที แล้วก็ทำอะไรได้อีกนะ จับปูดำล่าสุดนี้จับปูดำได้เมื่ออาทิตย์หนึ่งผ่านมา ถัดไปก่อนหน้านั้นอีก 3-4 วันตบมือได้ ตาม คำสั่งบอกให้ตบมือก็ตบเข้าใจ จับปูดำ แล้วก่อนหน้านั้น ทำอะไรได้อีกฮะนอกจากเป่าพุงอ่ะโอ้โห โอ้ no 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 ว้า มากินค้างค้างมากินมาแอคเตอร์หัวล้านชนกันหัวล้านชนกัน หัวล้านชนกันหัวล้านชนกัน โอ้ เจ็บอย่างจังต้องโอ๋ก่อนนะ